สวัสดีครับทุกคน ก็วันก่อนเนี่ยผมได้ไปฟัง บทสนทนานะครับ ระหว่างพี่เขื่อนดนัยกับ คุณดุจดาวนะครับ ได้พูดถึงเขาพูดถึงเรื่องการบำบัดเยียวยาจิตใจนี่แหละ แล้วก็มี part หนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการ self talk หรือว่าการพูดคุยกับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าการ self talk เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะสามารถ recheck ตัวเองบำบัดจิตใจอะไรได้ แล้วผมก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจมากๆเลย แล้วทีนี้ ผมก็นึกย้อนไปว่าเราคุยกับตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลา เรา คุยกับตัวเองเคยไหมแบบเวลาเราพูดกับตัวเองอะแล้วคนรอบข้าง ก็มักจะถามว่า เป็นบ้าหรือเปล่า เป็นบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อืม ประกอบกับอ่าช่วงนี้เนี่ย ผมก็มีหลายเรื่องให้ต้องคิดเนาะ แล้วเวลา ผมมีปัญหานะครับ หรือว่าเรื่องเรื่องที่มันคาใจนะ มักจะชอบ พูดกับผู้คนนะฮะ แบบว่าเวลามีปัญหาก็อยากจะจะระบายทันทีเนี่ย พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บ อะไรมาคิดด้วยตัวเอง คิดมากด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มักจะหาทางออกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และการที่ได้พี่ได้พูดคุยกับหลายๆคนเนี่ย มันทำให้ เออทำให้ความคิดของเราอ่ะ ผ่อนคลายมากขึ้น เหมือนที่ผมเริ่มทำรายการสู่ขิตทอล์กอะครับ ก็คือต้องการ พูดคุยกับคนให้มากขึ้น แบบแล้วก็เป็น และต้องการพูดคุยกับคนให้กว้างขึ้นด้วยในหลากหลาย สาขาวิชาหลากหลายประสบการณ์หลากหลายอาชีพอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย เออคลิปเนี้ยวิดีโอเนี้ยอาจจะเรียกว่ารายการสู่ขิตทอล์ก with me ก็ได้นะ เหมือนการพูดคุยกับตัวเองครับ เออ ถ้าถามว่า อ่า สู่ขิตทอล์ก with me เนาะ ตอนแรกจะพูดเรื่องอะไรดี ผมก็อยากจะพูดเรื่องที่มัน relate กับผม มาตลอดละประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ย ผมตอนปีนี้อายุยี่สิบเก้าเนาะ ก็คือเรื่องของ passion นะครับ คือช่วงนี้ผมพยายาม สร้าง passion ใหม่ในในชีวิตตัวเองขึ้นมาขึ้นมาอยู่นะครับ หลายปีก่อนนะครับ สองสาม ปีก่อนเนี่ยผมได้ไปฟังคำพูดหนึ่งของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะ ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันนี่แหละ อ่า ท่านพูดว่า บนโลกใบนี้ งานไม่ได้มีเพียงพอสำหรับ passion ทุกคนของทุกคน ถ้าใครสามารถทำงานที่ตรงตาม passion ของตัวเองได้ก็ดี แต่ถ้าไม่สามารถทำงานที่ ตรงกับ passion ตัวเองได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพไปแล้วก็ค่อยใช้เวลาอื่นนอกเหนือจากงานไปหา passion เอาผมรู้สึกว่าเป็นประโยคที่น่าสนใจมากๆแต่ต้องติดต่างก่อนว่า คือตัวผมเนี่ย เป็นคนที่ มี passion แรงกล้ามาตั้งแต่ เด็กๆคือรู้รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร ต้องต้องการอะไรอะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ผมอะอ่าปัจจุบันเนี่ยเป็นนักเขียนเนาะแล้วก็ ทำร้านหนังสือทำสำนักพิมพ์ใช่ไหมแล้วผมอยู่ในจุดๆเนี้ยอยู่ในวงการหนังสือเนี่ย มาตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม นะแต่ความจริง passion เรื่องเรื่องหนังสือหรืออะไรเนี่ย เอ่อมันเติบโตและต่อเนื่องมาตั้งแต่ผมเด็กมากๆแล้ว ผมเคยมีประโยค แบบเป็นโจ๊กอะพูดกับหลายๆคนเนาะว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยอะ มันเป็นประโยคประมาณว่า วันเกิดผมคือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ววันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คือวันศิลปินแห่งชาติ แล้วผมก็จะพูดกับทุกคนไว้ว่า ผมเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินแห่งชาติเออแล้วพอมันโตขึ้นเราชอบอ่านหนังสือแล้วเราได้กลายมาเป็นนักเขียนอ่ะเฮ้ยมันเหมือนว่าทิศทางชีวิตมันจะไปมันจะนำพาไปทางนั้นว่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่คนที่สุดโต่งหรือว่ามีความสามารถที่มันเอ็กซ์เพิร์ทแบบโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะอ่ะผมอาจจะมีความสามารถพิเศษพรสวรรค์ด้านการเขียนเนาะการเขียนการอ่านหรือกระทั่งฝีมือการวาดรูปอะไรเงี้ย อ่ะการวาดรูปเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นสิ่งที่ผมทำได้ได้ดีที่สุด เหมือนผมมีเซนส์ด้านศิลปะอะไรเงี้ยมันมันเลยต่อยอดให้ผมแบบไปเรียนเข้าคณะสถาปัตย์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ผมอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ชอบหรือว่าอยากอยู่กับการวาดรูป มากอะไรขนาดนั้นผมรู้จักเพื่อนหลายคนเลยที่อาจจะไม่ได้แบบวาดรูปสวยมากแต่ว่ามี passion หรือชอบการวาดรูปมากเขาสามารถวาดรูป อยู่กับตัวเองอย่างนั้นน่ะได้ทั้งวันเลย แต่มันไม่ใช่ผม มันเลยทำให้ผมคิดว่าความจริงแล้วสิ่งที่เราอยากทำหรือ passion ที่เราจะทำอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะผมผมสามารถวาดรูปได้วาดรูปอะไรก็ได้เทคนิคการระบายสีการวาดรูปสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากเลยและสามารถทำได้หลายๆอย่างมาก แต่ผมไม่ได้มีความอดทนมากพอในการต้องใช้ความระเมียดละไมในการอยู่กับอะไรเงี้ย เออ แต่สิ่งหนึ่ง ก็กลับย้อนมาเนาะการเป็นนักเขียนน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ ผมอะอดทนอยู่กับมันแล้วก็ใช้ระยะเวลากับมันได้ยาวนานมากๆ ผมอ่านหนังสือความจริงในฐานะเขียนหรือว่าเจ้าของร้านหนังสือเนี่ยผมไม่ได้อ่านหนังสืออะไรแบบว่าเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องอะไรเยอะมากแต่ผมสนุกกับการ เล่าเรื่องมากๆไม่ไม่รู้ว่าใครเคย เคยจำได้ไหมเวลา ตอนประถมตอนมัธยมอ่ะเวลาวิชาแนะแนวอะไรเงี้ยมันจะมีแบบสอบถามเนาะมันจะมีแบบสอบถามว่า คติประจำใจของเราคืออะไร เออคติประจำใจของเราคืออะไร ช่วงประมาณม.ต้นถึงม.ปลายนี่แหละผมถ้าที่ผมจำได้นะ เมื่อก่อนอ่ะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะแบบว่า ตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด เป็นคนดีเป็นคนดีของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจอะไรประมาณนั้นเนาะคติประจำใจแต่ช่วงม.ปลายอ่ะผม ยึดคติประจำใจนึงเอาไว้แล้วเป็นเป้าหมายจนถึงทุกวันนี้นะครับผมยึดคติว่า ผมอยากจะ ทิ้งอะไรสักอย่างไว้ในโลกนี้บนโลกใบนี้ในชื่อตัวเอง เออแล้วมันก็ดูจะตรงโจทย์ตรง relate กับ กับตัวผมกับ passion ของผมเนาะในการเขียนหนังสือเอ้ยหนังสือมันดูจะทิ้งอะไรที่เป็นแบบ pen name เราเอาไว้แล้วเราก็เลือกเข้าคณะสถาปัตย์เรียนสถาปัตย์เฮ้ยเราอาจจะได้สร้างอะไรเนี้ยมันออกแบบโดยเราชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดู relate กัน จนขั้นโตมาเรื่อยๆเนาะผมก็อยู่กับ passion เนี้ยครับในการ ในการเป็นนักเขียนความจริงมันอาจจะต้องเรียกว่าเป็นอิคิไกก็ได้นะเพราะว่า passion ของผมตรงนี้มันอาจจะดูหลวมๆผมไม่ได้มีเป้าหมายหรือว่า career path ที่ชัดเจนบางคนอาจจะมีตั้งเป้าว่าเราต้องได้รับรางวัลนู้นรางวัลนี้อ่าหนังสือต้องได้รับความนิยมได้ถ้วยรางวัลได้รับการแปลได้รับการสร้างเป็นละครหนังอะไรเงี้ย เออแต่ผมกลับมองไม่เห็นไม่เห็น career path ในตัว passion ตรงนั้นของผมแต่ผมยังยังสนุกนะยังสนุกกับการได้ตื่นมาทุกวันในการทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ หนังสืออะไรเงี้ย ซึ่งมันเกี่ยวกับอิคิไกซึ่งผมอาจจะมาพูดใน วันอื่นๆมาต่อๆไป แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีช่วงนึงเนาะที่แบบว่าผมรู้สึกว่า passion ในการเขียนของผมในการทำหนังสือเนี่ยมันหมดไป เออแล้วผมก็พยายามหา passion อื่นๆในชีวิตเวลาเวลาเรารู้สึกหมดไฟอะครับ เวลารู้สึกหมดไฟอะทุกคนจะหดหู่มาก แต่ยิ่งเราหมดไฟกับ ความฝันของตัวเองหมดไฟกับ passion ของตัวเองอะ เออมันจะดิ่งกว่าปกติแบบ สองเท่าสามเท่าเลยอะแล้วรู้สึกว่าตัวตนหายไปเลยอะครับที่ผมยึดเป็น passion ไว้แต่ผมก็ มีวิธีการแก้ปัญหา อีกแบบหนึ่งเสมอมาคือตอนตอนเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกหมดไฟ เหมือนกันแต่ว่าผมเริ่มมีภูมิคุ้มกันมากกว่าครั้งแรกครั้งแรกที่ผมแบบหมดไฟเนี่ยคือแบบหลังจากทำร้านหนังสือมาได้ สองสาม ปีอะไรประมาณนี้แหละรู้สึกหดหู่มากแต่รู้สึกหมดไฟในการทำงานในวงการหนังสือมากผมก็เลยหาเป้าหมายอื่นคือการไปทำ งานด้านอาสา ไปเป็นครูอาสา เดินทางขึ้นดอย เสพธรรมชาติ แล้วก็เดินป่า ก็รู้สึกว่ามีความสนุกมากขึ้น เออ รู้สึก enjoy กับการได้เจอผู้คนใหม่ๆได้มากขึ้น มันก็ดูเป็น passion ใหม่ในตัวผม แล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มแบบ อ่ะ บันทึกการเดินทาง เริ่มมาเล่าเรื่องแล้วพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นแบบช่องนายสู่ขิตจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วไอ้ passion เดิมในการเป็น นักเขียนในการทำงานวงการสื่อก็ยังทำต่อเนื่องมานะ เออ แต่เมื่อเราเหมือนได้เติมไฟจากจุดอื่นอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนได้ขยับขยาย มากขึ้น ดำเนินต่อไปได้มากขึ้น จนถึง เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ ผมก็รู้สึกหมดไฟครั้ง แต่ไม่ใช่หมดไฟในเรื่องด้านการงาน แต่เป็นแบบหมดไฟในการใช้ชีวิต ในการตั้งเป้าหมายชีวิตอะไรเงี้ย ซึ่งมันรู้สึกทุกข์มากเลย คือมันเริ่มมาจากการที่แบบ อกหักอะไรเงี้ย เลิกกับแฟนอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก่อนหน้าเนี้ยคือ ผมอะรู้สึกว่าตัวเอง ตัวเองเดินตาม passion ส่วนตัว ส่วนตัวมา มานานมากแล้วอะ แบบว่า เซิร์ฟชีวิต ให้กับตัวเองเยอะมากแล้ว แล้วทีนี้พอผมอยากมองชีวิตใน step ต่อไปอะ แล้วทีมัน มันดันไปไม่ถึงอะเนาะ ในช่วงเวลาอายุที่ ยี่สิบเก้า อะไรเงี้ย เออ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่แตกต่างจากความสัมพันธ์ครั้งก่อนเมื่อตอนยังเป็นแบบ เป็นวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ โดยสิ้นเชิงเลย ทีนี้พอเราหมด ทีนี้แบบพอ passion ในเรื่องนั้นน่ะ มันหายไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ผมก็เลยแบบ เกิดความรู้สึกดิ่งเหมือนกัน ดิ่งเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมากกว่าด้วย แต่ด้วยผมรู้ว่าผมควรแก้ไขปัญหาด้วยพี่ไง ผมก็เลยแบบว่าพยายามหา passion ใหม่ๆ ที่เป็นตั้งเป้าหมายใหม่เลยในชีวิตนะครับ ผมว่าคนนึงมันสามารถมันมีหลาย passion มากๆ และผมก็ ตั้ง passion นั้นเอาไว้ อย่างเช่นการพยายามจะทำช่อง YouTube นี้แหละ เออ แล้วก็พยายามจะถ่ายทอด ในเรื่องของ ในการสร้างประสบการณ์ในการในการพุชพลังงานตัวเองออกมาดีกว่า ทั้งการพูดคุยกับคนหรือว่าเดินทางให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมเริ่มกลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้นเนาะ จากจุดแรกที่แบบว่าอยากเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นนักเขียนใช่ไหม ผมเริ่มรู้สึกตัวว่าผมอะ ไม่ไม่ใช่คนเล่าเรื่องเก่งนะ แต่ผมรู้สึกว่าชอบในการเล่าเรื่องอะ ในการในการพูดคุยในการได้ถ่ายทอดอะไรบางอย่างในหัว ให้ให้อีกคนนึงได้รับรู้ครับ ได้รับฟังครับ เมื่อก่อนผมอาจจะถ่ายทอดด้วยการอ่านหนังสือแล้วก็เขียนหนังสือให้คนได้อ่านในสิ่งที่ผมทำ เอ่อ หรือว่าการเดินทางก็ตามเนาะ กลายเป็นมาว่าผมได้มีเป้าหมายใหม่แล้ว passion ใหม่แล้วครับ คือการ เป็น storyteller ครับ อยากเป็นนักเล่าเรื่องครับ แล้วก็อยากเป็น story story collector ด้วย เป็นนักสะสมเรื่องราว ผมเลย หาเครื่องมือว่าผมจะเป็น story collector ได้ยังไงบ้าง ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ ตอนนี้ part ผมชีวิตผมที่จะเล่าเรื่องเนี่ยในการเป็น storyteller เนี่ย จะมีอยู่สาม part แล้ว มันจะยึดโยงกับการอ่านหนังสือนะ การอ่านหนังสือก็เป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถสะสมเรื่องราวในตัวเองได้เยอะมากๆ อีกวิธีหนึ่งก็คือการได้พูดคุยกับผู้คนให้มากขึ้นให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้มันคือการสะสมประสบการณ์ที่เราไม่เคยมีมาก่อน และอย่างสุดท้ายคือการเดินทางไปประสบประสบการณ์ด้วยตัวเอง ไอ้การอ่านหนังสือการพูดคุยอ่ะ การพูดคุยกับคนแปลกหน้ากับคนอื่นๆอ่ะ เออ มันเป็นเหมือนหนึ่งในวิธีการรับรู้เรื่องราว การพูดคุยกับคนก็เหมือนการอ่านหนังสือ การที่ผมเจอคนใหม่ทุกๆวัน ทุกๆวันเหมือนผมได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ทุกๆวัน ชีวิตคนเรามันสั้นมากๆนะ แล้วเราไม่สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยตรงด้วยตัวเองได้ ไม่ว่าจะเดินทางไปเห็นสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ย มันมีความจำกัดทางด้านระยะเวลา ดังนั้นการได้พูดคุยกับคนให้มากขึ้น การได้อ่านหนังสือให้มากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันเซิร์ฟมากๆ แล้วรู้สึกว่า พลังงานในตัวผมโดนหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องราวที่มีคุณค่าครับ พยายามเพิ่มเรื่องราวที่มีคุณค่าใส่ในตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน รู้สึกว่าตัวผมมันพองขึ้นแล้วก็ เออ มี มีความหมาย มีความหมายมากขึ้น มีความหมายมากขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้อ่ะ เออ มันมีอีกเรื่องนึงที่ ผมเพิ่ง ก็เพิ่งตระหนัก รับรู้เหมือนกัน กว่า กว่าผมจะมาถึงจุดที่ สังเคราะห์ passion ตัวเองได้ ได้เยอะมากขนาดเนี้ย ในช่วงไม่กี่เดือนก่อนเนี้ย ผมก็ได้รับรู้ในอีกมุมนึงเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยผม คิดว่าทุกคนควรมี passion passion คือเป้าหมายชีวิตคือสิ่งที่ จะผลักดันชีวิตเราอ่ะ ให้เดินต่อไปได้ในทุกๆวัน ทุกๆวัน มีความหมายของชีวิตอะไรเงี้ย แต่ผมก็กลับค้นพบว่า เอ้ย บางทีคนเราไม่ต้องมี passion ก็ได้มั้ง แบบไม่จำเป็นต้อง บางที ถ้าเราไปพูดกับใครที่แบบไม่ได้มีความฝันนะว่า ทุกคนต้องมี passion นะ ไม่งั้นจะดูเหมือนคนไร้ค่า เขาก็จะรู้สึกว่า อ้าว ฉันเป็นคนไร้ค่าหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ได้มี passion ไม่เลยครับ บาง มันไม่ผิดเลยครับที่เราจะไม่มี passion บางคน อาจจะไม่ได้มีความฝันอะไรที่เป็นรูปธรรม ไม่ได้มีเป้าหมายที่ฉันอยากจะเป็น ฉันอยากจะ รวย ฉันอยากจะ เอ่อ เป็นนักบินอวกาศ ฉันอยากจะมีร้านขนมปังเป็นของตัวเอง ฉันอยากทำสิ่งนู้น ฉันอยากทำสิ่งนี้ บางคนอาจจะไม่ได้มีอะไรที่อยากทำเลยก็ได้ บางคน แค่อยากจะใช้ชีวิต ให้มีความสุขไปในทุกๆวัน ทุกๆวัน ไม่จำเป็นต้องมีเข็มทิศ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องมีโก โกระยะยาวอะ เหมือนเราวิ่งมาราธอนเราไป ดูเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางคนเนี่ยต้องการแค่การวิ่งร้อยเมตรให้จบไปในแต่ละเทอมแต่ละเทอม แล้วค่อยว่ากันใหม่ในแต่ละร้อยเมตรต่อไปร้อยเมตรต่อไป ไม่จำเป็นต้องมองเป็นแบบ ลู่วิ่งระยะยาวอะไรขนาดนั้นน่ะ เออ มันก็เป็นวิธีการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ที่ ไม่ ไม่ ไม่ผิดด้วยนะ แล้วก็ไม่มีใคร ไม่ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ แล้วคิดว่าหลายๆคนก็เป็นแบบ แบบนั้นเหมือนกัน และกลับมาย้อนคำพูดแรกที่อาจารย์ท่าบอกว่าแพทบนโลกใบนี้ไม่ได้มี passion เพียงพอสำหรับคน ต้องบอกว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีงานสำหรับ เพียง เพียงพอสำหรับ passion ทุกคนอะไรเงี้ย การที่เราไม่สามารถ ทำสิ่งที่เราอยากทำหรือว่าเอา passion มาทำเป็น เป็นงานได้อะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมฮะ แบบว่าเวลาเราเอางานอดิเรกหรือสิ่งที่ชอบกลายมาเป็นงานหลักอะ เออ เราจะไม่นานนะ ไม่นานเราจะรู้สึกอาจจะรู้สึกเบื่อ หรือเกลียดสิ่งที่เราชอบไปเลยก็ได้ แล้วมันดิ่งมากนะ เวลาที่เรารู้สึก เกลียดหรือว่าไม่อยากทำในสิ่งที่เรารู้แก่ใจว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะ มัน มันรู้สึกแย่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องลองหา balance ในชีวิต ที่มัน ที่มันให้ดีมากพอ ผมแบบผ่านภาวะนั้นมาแล้วแบบว่าการเกลียดสิ่งที่เราชอบ มันเหมือนการเกลียดตัวตนของเราเองอ่ะ เออ มันก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องน่าสนุก เลยนะครับ ถ้าวันนี้ เรายังไม่มี passion ก็ไม่เป็นไร แค่คิดว่าวันนี้เราอยากจะกินอะไร เราอยากจะไปที่ไหน แล้วอะไรที่เราทำแล้ว เรามีความสุขและมีความหมายกับเราอ่ะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบ ตั้งเป้าหมายก็ได้ ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เรา เราแข่งขันกันตะ รู้สึกว่าทุกวันนี้ เราแข่งขันในการตั้งเป้าหมายไหม พยายามดูว่าใครจะรวยกว่ากัน ใครจะเดินทางไปได้ไกลกว่ากันอะไรเงี้ย เออ แข่งกันกันตั้ง พยายามตั้งเป้าหมายทุกคนต้องมี passion ต้องแข่งกันวิ่งอ่ะ แข่งกันวิ่ง หรือบางคนนะแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ บางคนไปหยิบเอา passion หรือความฝันของคนอื่นอ่ะ มาใส่เป็นเป้าหมายของตัวเองอ่ะครับ คือแบบ เห็นเขา เห็นคนนู้นคนนี้ ชีวิตในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ย เห็นคนนี้ชีวิตดีจัง ดูน่าอิจฉาจัง แล้วฉันอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง คืออยากจะเป็นแบบใครสักคน อยากเป็นแบบไอดอลที่เรานับถือเนี่ย มันไม่ผิดนะ แต่ถ้าหยิบยก ความชอบของคนอื่นมาใส่เป็นความชอบของเราอ่ะ เออ เราไม่สามารถมีความสุขแล้วอยู่กับตรงนั้นได้ได้นานหรอก แล้วพอเราทำเดินตามทางคนอื่นอ่ะ พอเราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่คนอื่นไปถึงได้อ่ะ เออ เราก็จะมากลับมาดูถูกตัวเอง รู้สึกกลับมาท้อใจว่าเรามันไร้ค่าเราไม่มีความสามารถว่ะ ซึ่งมันมันไม่ใช่เลย เราแค่ลงไปอยู่ในสนามที่ผิดแค่นั้นเอง เราไปเอาเกณฑ์วัดของแบบความสามารถในการบินมาตัดสินปลาอะไรเงี้ย คือเราอาจจะเป็นปลาที่ว่ายน้ำเก่งก็ได้ แต่เราดันแบบว่าอยากจะบินได้แบบนกอะ หรือว่าอยากจะบินได้ต้นไม้ อยากจะปีนต้นไม้ได้อย่างลิงอะ เออ ดังนั้นเราก็ควรควรดูว่าสนามไหนที่เรา เราไปได้ดีที่สุด เราถนัดที่สุดอะไรเงี้ย ไม่ต้องถนัดที่สุดก็ได้ สนามไหนที่ ที่เราสามารถดู อ่า คงความเป็นตัวเองได้ดีมากที่สุด เอางี้แล้วกัน ไม่ต้องเป็น the best ของตัวเองนะ แต่แบบเส้นทางไหนในชีวิต เท่าที่กรอบชีวิตในปัจจุบันเราจะเดินไปได้อะ ตรงไหนที่เราสามารถคงความเป็นตัวตนเราไว้ได้มากที่สุด แล้วสามารถเซิร์ฟสิ่งที่ชีวิตเราได้อะ ทั้ง ทั้งการกินการอยู่เรื่องเงินทองหรือการดูแลคนรอบข้างอะไรเงี้ย เออ ลอง ลองมา checklist กันดูเนาะ ว่า ว่าเรา ว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างในชีวิต เรามีทางเลือกอะไรบ้างในชีวิต อืม โอ้ เรื่องทางเลือกนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะ จะ จะหา passion ของตัวเองเจอเนาะ หรือไม่เจอก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะเข้าใจตัวตนของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เออ ผมคิดว่าไปมาหลักสำคัญน่าจะเป็นแบบว่า เราเข้าใจตัวเราเองมากน้อยแค่ไหน เรารู้จักตัวเองดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารู้จักตัวเองดี เราจะรู้ว่าเราสามารถเดินไปทางไหนได้บ้าง แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จักเลย เราเหมือนแบบไม่มีเข็มทิศนำทาง เราจะเดินไปมั่วซั่ว แล้วก็ไปหยิบยืมเข็มทิศคนอื่นเดินไป ซึ่งจะทำให้เราหลงทางในที่สุดเนาะ <laughs> ก็ Suki Talk with me วันนี้ก็แค่นี้แหละ คิดว่า อืม เออ ได้คุยกับตัวเองอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน อยากให้ทุกคนลองไป self talk ดูนะครับ การคุยกับตัวเองไม่ได้เป็นบ้าครับ บาย บ๊ายบาย